นี่มันอะไรกัน
ควาย มองหน้าไหมฮะมองหน้าทำไม มองหน้าอยากมีเรื่องเหรออี อีอีนอกเอ้ย แม่อี อี
พ่อหนุ่ม สีหน้าของพ่อหนุ่มดูไม่มีราศีดูหมองคล้ำมากเลยนะ นี่เพิ่งโดนไล่ออกมาจากงานใช่หรือเปล่า
นี่คุณรู้ได้ไงว่าผมเพิ่งตกงานอ่ะ
ก็ดูลักษณะหน้าตาของพ่อหนุ่มแล้วก็โง่เฮงของพ่อหนุ่มในตอนนี้แล้วเนี่ย ดูก็รู้ได้เลยนะ ว่าดวงของพ่อหนุ่ม ในช่วงเดือนนี้ของปีจะมีเกณฑ์ตกงาน อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว สนใจมาดูดวงกับฉันไหมล่ะ
โอ้ยคุณ หมอดูมันก็คู่กับหมอเดานั่นแหละ ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกนะครับ นี่คงพูดจาหวานไปทั่วสิพูดมั่วไปทั่วกะว่าใครโดนก็คงหลงเชื่อคุณ คุณอย่าเสียเวลามาหลอกลวงผมเลยครับ เอาเวลาไปหลอกคนอื่นดีกว่าก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะขอให้เจอคนที่เขาหลงเชื่อคุณผมไปละ
พ่อหนุ่ม ดูหน่อยก็ดีนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วดูดวงชะตาแล้วก็ดูจากสีหน้าของพ่อหนุ่มในตอนนี้เนี่ย มีดาวพระราหู โยกย้ายมาทับดาวพฤหัสบดี ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทำให้เรือนชะตาของพ่อหนุ่มเนี่ย ดำดิ่ง สู่เรือนมรณะ นะมาดูดวงกับฉันฉันได้ตรวจชะตาราศีของพ่อหนุ่มให้ละเอียดเลยมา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 นั่ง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  ฉันคิดไม่แพงหรอก ฉันคิดค่าครูแค่สามร้อยบาทเท่านั้น มา นั่งเลย
นี่คุณ อย่าว่าแต่สามร้อยเลยครับดูฟรีผมยังไม่ดูเลย เสียเวลาทำมาหากินผม เฮ้ยอีกอย่างนะผมบอกเลยไงครับผมเชื่อตัวเอง ผมไม่ได้เชื่อดวงหรอกครับดวงดีดวงไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำ ทำไมครับ ถ้าคนดวงดีแล้วอยู่บ้านเฉยๆก็จะ ร่ำรวยได้ไม่ต้องทำงานอย่างเงี้ยหรอ ไร้สาระ นี่ถ้าคุณว่างนะแล้วก็นะ ผมดูดวงให้คุณเอาไหม ผมนี่ดูแม่นนะครับ
ดูดวงให้ฉัน
คุณรู้เลยไหม อีกห้าวินาทีแล้วเนี่ย โต๊ะตัวนี้ มันจะล้ม
นี่มันอะไรกัน
แม่นไหมล่ะครับ เห็นไหมครับห้าวินาที โต๊ะจะล้ม นี่คุณ ถ้าคุณดูดวงแม่นนักแล้วก็ ผมว่าคุณเอาเวลาไปดูดวงให้ตัวเองก่อนไหมครับก่อนจะมาดูดวงให้ชาวบ้านเนาะไปดูให้ชีวิตตัวเองมันดีก่อนดีกว่ามั้งครับอย่าเสียเวลามาทำอะไรแบบนี้เลย มาหากินอย่างอื่นนะครับ ผมไปละ
ฉันเตือนคุณแล้วนะ ว่าดวงชะตาของคุณไม่ดี ตลอดช่วงวันนี้จนถึงปีนี้ ดวงชะตาของคุณก็จะตก อีกไม่นาน กระเป๋าตังค์ของคุณก็จะหาย ของที่เคยนำพาคุณกลับบ้าน คุณก็จะหามันไม่เจอ คนที่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จัก ก็จะมาต่อว่าคุณโดยไม่รู้สาเหตุ และเหตุการณ์ก็จะร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆถ้าคุณไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้ จนถึงชีวิต คุณต้องมาแก้ดวงกับฉัน
โอ้ยเจ๊ เจ๊ จะเพ้อเจ้ออะไรนะเอาแต่พอดีเหอะนะ อย่ามาไร้สาระอะไรแบบนี้เลยไปกินยาแล้วเข้านอนไปผมไปแล้ววู้
ฉันเตือนแล้วนะ ดวงคุณจะตก ดวงคุณจะอยู่ในเรือนมรณะวินาศสันตโร ฉันเตือนแล้วนะ ฮ่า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 ฉันเตือนแล้ว
ไร้สาระชิบหายเลย เฮ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
อยากมีเรื่องไงวะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ไปไหนวะ ตกเหรอ ตกที่ไหนอะ แม่หมอ นี่ แม่หมอ เห็นกระเป๋าตังค์ผมไหม
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าอีกเดี๋ยว กระเป๋าเงินของคุณก็จะหาย
นี่คุณพูดอย่างเงี้ยคุณเป็นคนเอาไปใช่ไหม
จะค้นตัวของฉันก็ได้นะ ฉันว่าตอนนี้ คุณควรที่จะกลับไปที่รถของคุณดีกว่านะ
เฮ้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เฮ้ย รถ รถกูหายไปไหนเนี่ย
ของที่เคยนำพาคุณกลับบ้าน คุณก็จะหามันไม่เจอ
ไม่จริงนะ เป็นไปไม่ได้ อ๋อ
ไอ้ควาย อุ้ย มองหน้าไหมฮะมองหน้าทำไมมองหน้าอยากมีเรื่องเหรอนี่ที่อากาศร้อนนี่หัวแกใช่ไหมเนี่ยฮะหัวแกส่องแสงมาอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อจะร้อนใช่เนี่ยฮะ หูยอี อีอีมันนอกเอ้ย มองหน้าทำไมทำไมทำมือทำมือเดี๋ยวนี่ ดูเนี่ยคนอะไรอะแมงวันยังตอมเลยสกปรกมันขี้ดิ ดูแล้วยืนทำไมมองหน้าฉันทำไมไม่เคยเห็นคนสวยหรือไงฮะหืม แกหัดเอาผมมาปิดหน้าบ้างนะหัวร้อนไปหมดแล้ว หงุดหงิดเว้ย แหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นว่าเป็นผู้ชายหรอกนะไม่งั้นเจอฉันละไม่เงย
อะไรของมันวะ
คนที่ไม่เคยเห็นหน้าก็จะมาต่อว่าคุณโดยไม่รู้สาเหตุ
ไม่จริงนะ อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นวะ
และเหตุการณ์ก็จะร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่ายังไงล่ะ กลับมาทำไม
แม่หมอครับผมเชื่อแล้วครับผมเชื่อมากนะครับ ตอนนี้แม่หมอช่วยผมด้วยนะครับ
จะให้ฉันช่วยยังไงล่ะ
ช่วย ช่วยยังไงก็ได้ครับแม่หมอเออผมต้องจ่ายสามร้อยใช่ไหมครับสามร้อยผมก็จ่าย
ตอนนี้ก็คงจะไม่ใช่สามร้อยแล้วล่ะ เพราะความโชคร้ายของเธอ มันได้ดำเนินการแล้ว
โอ้ แล้วผมต้องทำยังไงครับเท่าไหร่ผมก็จ่ายครับแม่หมอแม่หมอช่วยผมด้วยครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะทำพิธีให้ ตามฉันเข้าไปในบ้าน
ได้ครับได้ครับได้ครับ แม่หมอหมอทำอะไรครับ
นับสร้อยประคำ
ไหนไหนประคำอ่ะแม่หมอ
ประคำทิพย์ไง เตรียมพร็อพไม่ทัน จะทันได้ยังไงล่ะบทก็เพิ่งได้เมื่อเช้า มาถึงก็ให้เล่นเลยเล่นเลย มีผ้าโพกหัวกับเสื้อก็บุญแล้ว
ครับ
เอาล่ะ พิธีเกือบจะเสร็จแล้ว เหลือแต่ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวฉันจะทำเครื่องรางให้คุณพกติดตัว เพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และป้องกันความชั่วร้าย แล้วดวงของคุณก็จะดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อ ได้ครับได้ครับดีเลยครับแม่หมอ
แต่ก่อนอื่น คุณต้องจ่ายค่าพิธีมาให้ฉันก่อน ฉันจะได้ใส่พานถวายให้กับทวยเทพ เพื่อที่จะอัญเชิญเครื่องรางมาให้คุณ
อ๋อเออเท่าไหร่ครับแม่หมอ
สามหมื่น
สามหมื่น
ก็ฉันบอกคุณแล้วไง ถ้าคุณเชื่อฉันตั้งแต่ทีแรก เรื่องมันคงไม่บานปลายขนาดนี้ นี่คุณปล่อยให้ความชั่วร้าย มันดำเนินการไปตั้งเยอะ ถ้าคุณเชื่อฉัน คุณก็คงไม่ต้องมาจ่ายค่าพิธีแพงขนาดนี้หรอก
อ๋อ แต่แม่หมอครับ คือกระเป๋าตังค์ผมก็เพิ่งหายรถผมก็เพิ่งถูกขโมย เออผมไม่มีเงินสดขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่เป็นไร สแกนจ่ายได้ยุคนี้ไม่มีปัญหา
ได้ครับ
สามหมื่นนะไม่ใช่สามร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ คุณโอนเงินมาเกินนี่ ค่าพิธีของฉันมันสามหมื่น คุณโอนมาให้ฉันห้าหมื่น
เหรอครับ โอ้ยสงสัยผมจะกดเลขผิดนะครับเออแม่หมอแม่หมอ โอนคืนมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับสองหมื่นนะครับ
แล้วจะให้ฉันทำไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด คิว อาร์ code ให้ครับ นี่ครับสแกนเลยครับแม่หมอ
สองหมื่นใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันมานะเสียงเหมือนควายธนูเลย
นี่ผมจะเกิดโชคร้ายอีกหรือเปล่าเนี่ย
เสียงอะไร เสียงเหมือนควายธนูเลย หรือว่าใครจะลงของกับฉัน
แม่หมอครับ
ฮะ อ๋อ
โทรศัพท์ครับ
อ่ะขอบคุณมาก
ยังไงต้องขอบคุณแม่หมอมากเลยนะครับถ้าไม่ได้แม่หมอเนี่ยผมไม่รู้เลยครับว่าผมจะเจอโชคร้ายอะไรอีกชีวิตผมจะเป็นยังไงบ้างต้องขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไร ต่อไปนี้นะ ดวงของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สักพักหนึ่งเนี่ยประมาณสักสามเดือนหกเดือน คุณต้องกลับมาหาฉันอีกนะฉันจะได้ทำพิธีต่อดวงให้คุณเสริมดวงให้คุณอีก
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับของงี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะฮะทันตาเห็นเลยจริงๆแม่หมอโอ้ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งครับ
จ้า ขอให้เจริญเจริญนะ
ขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ ขอให้เฮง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 นะ ไอ้พวกโง่ <laughs> ปากบอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วเป็นยังไงล่ะ <laughs> พอถึงตอนนี้จะให้ทำอะไรก็เชื่อไปหมด <laughs> หวานหมู สามหมื่นสบายสบายเลย เฮ้ย เงินในบัญชีของฉันหายไปไหนหมดอะ ตั้งห้าแสนเลยนะเว้ยเฮ้ยมันหายไปได้ยังไง ห้าแสนมันหายไปได้ยังไง เฮ้ย เดี๋ยวฉันมานะเสียงอะไร
แม่หมอครับโทรศัพท์ครับ
อ่ะหายไปได้ยังไง
ไป เป๋าตังกูกับมอไซค์ว่ะ
เป๋าตังค์อยู่นี่ครับบอส ส่วนมอไซค์จอดอยู่ที่เดิม
Thank you <laughs> ชอบหลอกเงินชาวบ้านเขาดีนะโดนหลอกบ้างเป็นไงล่ะ เออส่วนแบ่งพวกมึงกูโอนเข้าบัญชีให้แล้วนะ ไปสุกี้ดีกว่าพวกเราไป
แล้ว ไม่มีบทแล้วเหรอคะ หมดแล้ว
เฮ้ยกูสงสัยอย่าง ไอ้ที่เสียงดังๆโครมคามเมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ
อ๋อผมขับมอไซค์บอสชนกำแพงครับ